ก็ถามหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างกับผลงานของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ที่เพิ่งแข่งไปอย่างเงี้ย
ครับก็ตามเป้าหมายที่โค้ชแล้วก็ทีมงานได้ตั้งไว้ครับ ก็คือเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายครับ
ไอ้ที่ชนะ สามนัดรวดเลยเนี่ยมีความคิดยังไงบ้างกับ กับทีมกับอะไรอย่างเงี้ยที่ชนะได้สามนัดอย่างเงี้ยมีความแบบมั่นใจแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นความมั่นใจแบบว่าเพื่อนๆทุกคนก็แบบเหมือนได้ความมั่นใจกลับไปสโมสรครับ เพราะว่าเราชนะสามนัดรวด แล้วก็แบบ เล่นได้ดีในทุกๆคนอะไรเงี้ยเล่นตามหน้าที่ของตัวเองครับ
มีล้าบ้างไหมช่วงนี้แข่งสามเกมติดแล้วก็ได้พักสองวันระหว่างเกมเป็นไงคิดว่าเราจะฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาได้ได้ขนาดไหนได้เร็วไหม
ก็จริงๆก็ล้านะครับ เพราะว่าเราก็เล่น เก้าสิบ กันเกือบหมดเลยอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเปลี่ยนใครเหมือน เขาพยายามเอาตัวเดิมเล่นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เหมือน recovery ก็ช้าลงอะไรเงี้ย พอกลับมาก็มีล้าๆตึงๆเมื่อยบ้างอะไรเงี้ยครับ
เอ่อแล้วน้องๆชลบุรีของเราในแคมป์ ยู ยี่สิบสามเนี่ยฟอร์มไงบ้างมีใครเจ็บมีใครเป็นอะไรบ้างไหมหลังจากกลับมาสู่สโมสร
ก็ฟอร์มโดยรวมทุกคนก็เล่นได้ดีนะครับ เล่นในได้ดีในหน้าที่ของตัวเอง แต่อาการบาดเจ็บก็อาจจะไม่มีครับ แต่มีล้าบ้างเมื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีตึงๆล้าๆขาบ้างนะเล่นต้องสามนัด
ใช่ครับ
แอสซิสต์ในทีมชาติได้หลายทีอย่างเงี้ยแล้ว กลับมารอบนี้จะจะสร้างแอสซิสต์ให้กับทีมได้ไหม มีความมั่นใจว่าจะทำได้ไหม
ครับก็ก็มีความมั่นใจกลับมาด้วยครับ ก็เหมือนแบบจะพยายาม assist ให้เพื่อนร่วมทีมพวกพี่ๆอะไรเงี้ยครับ
เออแอสซิสต์ตั้งหลายลูกแล้วเมื่อไหร่จะยิงบ้าง อันนี้อันนี้มีเขาฝากถามมานะแอสซิสต์ตั้งหลายลูกแล้วเมื่อไหร่จะกลับมายิงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นไม่ได้ก็อยากยิงนั้นเนี่ยครับ
โอเคครับน้องบอกว่าเดี๋ยวกลับมายิงนัดนี้ครับ ก็รอติดตามกันดูครับเจอลำพูน
ครับพี่พี่แหละ
ครับ
ผมถามพี่แหละนะครับ ชุดใหญ่โดยรวมนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ชุดใหญ่โดยรวมเหรอ ก็สำหรับพี่ก็ คิดว่าพี่ๆทุกคนในทีมอะ ดีอยู่แล้วแล้วก็มีคุณภาพสูงครับเหมือนกับเราได้ไปเล่นเงี้ยก็เลยเราได้พัฒนาตัวเองไปด้วยแล้วก็ได้ สร้างอะไรสร้าง สร้างเรื่องจิตใจเรื่องอะไรเงี้ย เพราะว่ามีพี่ๆคอย support เราอยู่ตลอด
ครับแล้วเห็นพี่แลยิงจุดโทษคนแรก พี่แลอาสาเองหรือว่า เลือกที่จะไปยิงคนแรก
ก็มั่นใจด้วยนะแล้วก็ อยู่ที่ว่าเราก็ขอเขาเลยว่าเดี๋ยวยิงคนแรกอะไรเงี้ยเออก็เรากำลังมั่นใจอยู่ตอนนั้นว่าเราก็น่าจะทำได้อย่างเงี้ย แต่พี่ก็เหมือนกับตอนใน กลัวยิงไม่เข้าไปด้วยแล้วพี่บอกเดี๋ยวมันเซ็งไงเดี๋ยวมันจะแบบจะไม่กล้าเลยแบบมั่นใจแล้ว
แล้วสรุป กองหลังมากกว่ากันครับ
กองกลางหรือกองหลังเหรอ ถ้าแบบว่าเล่นในสโมสรเราก็เล่นกลางอยู่แล้วเนาะก็สนุกเล่นตรงสนุกอยู่แล้วได้เคลื่อนที่ได้อะไรแต่พอไปเล่นหลังมันก็เหมือนตำแหน่งที่เราเคยเล่นมามันก็ไม่ได้ถือว่าแบบ แบบแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ว่าก็สามารถเล่นได้
ครับแล้วกลับมาในลีกเนี่ย อัปเดตความพร้อมของทีมนะครับว่าแบบว่าจะเก็บ ไหมในนั้นนี้
อืมก็อยากจะเก็บสามแต้มให้ได้ใจว่าอยากจะเก็บให้ได้แล้วก็เพราะว่าอย่างพวกพวกเองอย่างเงี้ยอะไรพวกนี้ที่กลับมาจากยูยี่สิบสามก็มีความมั่นใจกำลังดีอะไรเงี้ยแล้วบวกกับ ทีมตอนนี้ที่แบบกลับมาซ้อมรวมกันครบแล้วพี่ว่าก็น่าจะพร้อมสำหรับเจอแมตช์ลำพูนละ
ฝากแฟนบอลชาวชลบุรีนะครับก็แข่งวันอาทิตย์นี้ก็อยากให้เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับใครมาไม่ได้ก็เชียร์ผ่านหน้าจอก็ได้ครับพวกเราเต็ม
ครับก็ ฝากแฟนบอลชลบุรีนะครับก็เข้ามาเชียร์พวกเราให้เต็มสนามเลยเพราะว่า เราก็ยังไม่มีชัยชนะเลยก็ว่าได้นะครับปีนี้ผมว่าเราก็อยากจะเก็บชัยชนะในบ้านแรกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ให้ทีมแล้วก็ ทำให้แฟนบอลนั้นมีความสุขเลยครับ ขอบคุณครับ